เป็นไงล่ะครับทีนี้เริ่มสืบเริ่มสาวเริ่มเห็นความจริงมากยิ่งขึ้น สุดท้ายก็มีตำรวจ6นาย สร้างความเลวต่อเพื่อนตำรวจทั้งประเทศ สร้าง ความรู้สึกที่ย่ำแย่ต่อตำรวจไทยหลายคน มึงไม่สนใจร่างของเพื่อนร่วมอุดมการณ์เพื่อนร่วมอาชีพมึงเลยแต่มึงกลับไปรับใช้โจร รับใช้กำนันและไอ้หน่อง ปืนก็ปืนมึงมึงขับรถคุ้มกันเขาอีก ทำลายหลักฐานเก็บกล้องเซิร์ฟเวอร์ เงินโจรมาเยอะแยะรับใช้ผู้ประกอบการรถบรรทุก ถึงเวลามึงทำให้วงการตำรวจเสื่อมเสียมากกูน้ำตาไหลน้ำตาซึมเลยโดนด่ายังไม่หยุดเลยตอนนี้ประชาชนประนามทั้งประเทศ ลูกผมตัวเล็กยังถามเลยว่าพ่อเขามีเรื่องอะไร ตำรวจทำไมเป็นอย่างนี้เด็ก4 ขวบมันยังรู้เรื่อง มึงไม่อายเลยหรือไงนี่แหละเขาเรียกว่าเวรกรรม ส่วยรถบรรทุกผลประโยชน์หน่วยที่มึงว่าคิดว่าวิ่งเต้นกันไปเพื่อที่จะได้รับผลประโยชน์ หาเลี้ยงชีวิตพวกมึง มึงกลับกันอย่างกูกูจับโจรมาทั้งชีวิตกูยังรู้จักลงทุนกู้หนี้ยืมสินธนาคารมาลงทุนทำมาหากินสร้างงานศิลปะขายลาบขายต้มขายไก่ย่างปลาเผากว่าจะได้เงินแต่ละบาทแต่ละสลึง เป็นหนี้ธนาคารไม่ใช่น้อยแต่กลับกัน มึงเงินโจรรับใช้โจร สารวัตรสิวกับผมเคยร่วมงานเคยสัมผัสกันท่านเคยเป็นรองสารวัตรกองหนึ่งผมเคยเป็นผบ.หมู่กอง3กองปราบเราเคยติดอาร์มกองปราบร่วมกันเคยยืนคุยกันท่านเป็นนักสืบฝีมือดีท่านต้องมาสูญเสีย ครอบครัวท่านล่ะ กลับกันมึงไม่ได้สนใจเลย มึงรับเงินไอ้นกมากี่ปีแล้ว รุ่นต่อรุ่นกี่คนแล้วนี่แหละเขาเรียกว่าเวรกรรมมึงกูขอประนาม ในฐานะนักสืบคนหนึ่ง ฝากเพื่อนนักสืบที่กำลังทำงานอยู่ตอนนี้นะครับหวดให้หนักนะครับและฝากไปถึงน้องๆนะครับน้องๆพี่จอนนี่นะครับที่พี่อยู่ในพิเศษกรุงเทพหรือคลองเปรมนะครับฝากต้อนรับให้ด้วยนะฝากใครไปเยี่ยมเพื่อนอยู่ในพิเศษกรุงเทพและคลองเปรมฝากต้อนรับให้ด้วย มึงเลวมากนะเลว ผมขอประนามครับ อีกมุมหนึ่ง ตำรวจเขากู้ภาพลักษณ์สร้างชื่อเสียงให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่อีกมุมหนึ่งมึงรับเงินโจรรีดไถประชาชนหากินบนความลำบากของประชาชนรับใช้ผู้ประกอบการ เป็นไงไม่พอใจมึงเป็นยังไงกับกูก็ได้กูพูดความจริงสไตล์กูเป็นแบบนี้กูก็เป็นตำรวจเหมือนมึงแต่กูไม่เคยสร้างปัญหาประชาชนกูหากิน10กินร้อยถูกต้องโดยสุจริตเสียภาษีให้ประเทศชาติให้รัฐด้วยนะครับ กูบอกเลยเห็นภาพมึงเอาปืนของมึง และไม่เอา ความเป็นตำรวจของมึงมาปกป้องเพื่อนร่วมอาชีพหนำซ้ำมึงยังปล่อยโจรหนีออกจากบ้านโจร คิดจะเป็นเสือมึงอย่าเป็นข้าวในชามหมา
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ